สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดกล่อง Profender กันเองนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ากล่องใหญ่ๆแบบนี้ข้างในจะมีอะไรเดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ว้าว เป็นโช้คน้องใหม่ของทาง Profender นั่นเองค่ะ โช้คใส่สำหรับรถเก๋ง TOYOTA VIOS และ YARIS ค่ะ
โช้คชุดนี้นะคะ เป็นระบบ monotube สำหรับคู่หน้า
ขนาดแกน ยี่สิบ มิลค่ะ มาพร้อมสปริงนะคะ สีแดงดีไซน์สวยงามมากเลยค่ะ และยังมี strut ปรับเกลียวนะคะ ที่สามารถตั้งค่าความสูง standard ได้ถึงโหลด สอง นิ้ว และยังสามารถปรับค่าความนุ่มหนึบได้ถึง สิบหก ระดับ มาพร้อมปลอกยางกันฝุ่นสีดำสำหรับคู่หน้านะคะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ
สำหรับโช้คคู่หลังเป็นระบบ monotube เช่นเดียวกัน สามารถตั้งระยะ standard ถึงโหลด สอง นิ้ว
และยังสามารถเลือกปรับค่าความนุ่มหนึบนะคะ ตรงแกนโช้คด้านล่างค่ะได้ถึง สิบหก ระดับ
ขนาดแกน สิบสี่ มิลค่ะ
มาพร้อมกับปลอกยางกันฝุ่นสีดำที่สามารถป้องกันเศษหิน ดินทราย ที่จะเข้ามาเกาะฝังที่ซีล มาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็น coil spring ซึ่งมีค่าสปริงที่เหมาะสมกับน้ำหนักของโช้คและรองรับน้ำหนักรถได้ดีทำให้การทำงานของโช้คสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ที่มาพร้อมกับชุด strut ปรับเกลียว สามารถตั้งระยะ standard ถึงโหลด สอง นิ้ว เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโช้คน้องใหม่ของทาง Profender ก็ได้เห็นหน้าตากันคร่าวๆไปบ้างแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ Profender หรือว่า dealer ใกล้บ้านท่านนะคะ หรือติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจ Facebook Profender ด้านล่างนะคะ หรือว่า ไลน์ แอด Profender นะคะ สามารถทัก inbox เข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย